และสำหรับเนื้อหาภายในคลิปวิดีโอตัวนี้ครับผมจะมาสอนเพื่อนๆครับ เอ เอฟ เค นะครับชนิดที่เรียกได้ว่าปล่อยจอนะครับทิ้งไว้และให้ตัวละครของเราเนี่ยฟาร์มให้อัตโนมัติเลย ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบครับของตัวแร่หรือตัว monster นะครับผมเราก็สามารถเลือกฟาร์มได้เลยว่าจะฟาร์มอะไรนะครับผมและวิธีที่ผมนะครับจะสอนต่อไปนี้ผมต้องขอบอกว่าเป็นวิธีธรรมชาตินะครับผมเราไม่ได้ใช้โปรแกรมโกงนะครับอย่าง hack หรือสคริปต์แต่อย่างใดนะครับเป็นเอ่อ macro นะครับทั่วไปเพื่อนๆจะใช้ในส่วนของ Tiny Task นะครับโปรแกรมยอดฮิตแบบนี้ก็ได้ หรือนะครับอยู่ในรูปแบบของโปรแกรมจำลองมือถือต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Mumu แอล ดี Player นะครับอะไรอีก BlueStack นะครับผมถนัดตัวไหนใช้ตัวนั้นเลย ขอแค่นะผมเป็น macro ที่อาจจะคลิกได้นะครับคลิกไปคลิกมาตามจุดต่างๆนะครับผมสิ่งที่สำคัญนะครับผมต้อง discredit นะครับไว้นะตรงนี้ก่อนเลยนะผมว่าผมจะสอน เอ เอฟ เค นะครับแบบ ห้าหก ชั่วโมงได้ก็จริงนะครับผมแต่เพื่อนๆเนี่ยต้องมีทรัพยากรนะครับหรือของในระดับหนึ่งก่อน สิ่งที่สำคัญเลยถ้าอยาก เอ เอฟ เค ให้ได้นะผมจริงๆเนี่ยปัญหาเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นเลยนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยไม่ฟาร์มในจุดที่คนอื่นก็อยากฟาร์มเหมือนกันนึกออกไหมสมมุติว่าผมฟาร์มแบบจุดที่ monster ไม่เกิดอะสมมุติเนี่ยผมหลบมุมนะครับฟาร์มอยู่กับที่อย่างนี้นะครับ monster ไม่เกิดนะครับแน่นอนเราก็จะไม่มีใครกลั่นแกล้งนะครับผมการกลั่นแกล้งนะที่นี้คืออะไรนะผมถ้าเพื่อนๆฟาร์มในจุดที่คนอื่นก็อยากฟาร์มด้วย ปัญหาที่ตามมาคืออะไรครับเขาก็จะลาก monster เนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยลากมาหาเพื่อนๆนะครับแล้วก็ให้เราตายงงไหมอ่ะถ้านึกไม่ออกนะครับ จุดที่คนอยากฟาร์มกันมากที่สุดนะครับ ยอดนิยมน่าจะเป็นตรงนี้นะครับ นี่ทางลงตรงนี้นะครับ ผมว่าคนเนี่ยอยากฟาร์มมากที่สุดนะครับ เพื่อนๆเนี่ยอาจจะตั้งนะครับ macro ขุดไว้นะครับ อย่างนี้ก็ได้เนี่ยตั้ง macro ขุดไว้นะครับ แล้วก็มีคนลากนะครับ monster นะครับ มาให้เราโดนตีอ่ะเนี่ยลากมานะครับ สมมุติมีคนฟาร์มอยู่ด้านล่างนี้นะ ผมก็ลากนะครับ มาให้เขาเนี่ยโดนฆ่าอ่าหนมปัญหานี้นะครับ วิธีแก้ง่ายๆครับ คือเพื่อนๆเนี่ยต้องมีเกราะนะครับ ที่มีสถานะต่อไปนี้ที่ผมจะบอกครับ คืออ่านว่าอะไรวะ radioactive นะครับถ้าผมอ่านไม่ผิดนะครับ มันคือการสร้างความเสียหายโดยรอบนะครับ เอาง่ายๆแบบเมื่อสักครู่นี้เลย ผมจะไม่ถืออาวุธนะ แล้วผมจะไปหา monster นะครับอ่ะผมจะยืนเฉยๆนะครับ ให้มันตีผมเห็นไหมความสามารถของเกราะนี่คือมันจะสร้างความเสียหายโดยรอบ แต่เผื่อไม่ชัด อันนี้มันอาจจะมีออร่าไฟนะครับ ผมจะทำการเปลี่ยนเผ่าก่อนเพื่อความง่ายอ่ะอันนี้ demon มันมีออร่าไฟนะครับ ตอนโดนฟันอ่ะนะครับนี่นี่คือความสามารถของเกราะผมนะครับ มันจะเป็นเหมือนแบบกรดๆนะครับนี่สร้างความเสียหายโดยรอบนะครับ ซึ่งนะครับมันจะสามารถลดปัญหานะครับ การที่เรา เอ เอฟ เค ทิ้งไว้ และมีคนลาก monster มาใส่เรานะครับ เราจะไม่ตายอ่านี่ก็คือวิธีแก้ทางของคนที่พยายามหมายปองชีวิตเรานะครับ <laughs> เราก็จะต้องใช้วิธีนี้นะครับและวิธีนะครับการ craft ชุดนะครับให้ได้สถานะแบบนี้นะครับผมพูดตามตรงว่าณเวลานี้มันคือการสุ่มนะครับ แต่ทำยังไงล่ะให้มันสุ่มแล้วมันมีโอกาสติดสถานะแบบนี้ เพราะบางคนเนี่ย craft มานะครับอ่ะมันอาจจะไม่มีสถานะติด ไหนว่าชุดที่ไม่มีสถานะติด น่าจะยังไม่มี <laughs> น่าจะยังไม่มีอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวออกไปข้างนอกก่อนอ่าสำหรับวิธีการ craft ชุดนะครับ ให้มีสถานะติดนะครับณเวลานี้เท่าที่ผมทำนะครับ เพื่อนๆต้องมี วัตถุดิบนะครับ ระดับ Legendary นะครับ เป็นส่วนประกอบตามนะครับ ส่วนประกอบตามอ่าคืออะไรนะครับ ส่วนประกอบหลักนะครับ สมมุติว่าผมอันเนี้ยอัดไปนะครับ เพื่อทำเกราะนะครับ แบบเกราะเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ แล้วผมก็ตามด้วย Legendary นะครับ สักเท่าไหร่ดีนะครับ สักประมาณเท่านี้นะครับ อันนี้ผมอาจจะไม่ได้ craft ให้ดูนะนะครับ เนี่ยเพื่อนเพื่อนๆเนี่ยใส่วัตถุดิบนะครับ ระดับ Legendary นะครับ ตั้งแต่หนึ่ง สองนะครับ จริงๆเหมือนสามเนี่ยไม่ต้องก็ได้นะแต่ถ้ามีก็ดีนะครับ เกราะของเรามันก็จะดีขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆอ่ะใส่แบบนี้ก็ได้ครับ ก็มีโอกาสนะครับ รับ passive นะครับ หรือสถานะติดมากับเกราะแล้วนะครับผมแต่จะได้อะไรเนี่ยต้องสุ่มอีกทีหนึ่งนะครับผม สิ่งที่สำคัญนะครับ จะดีมากถ้าเกิดสุ่มได้อันนี้นะครับผม เพราะมันสร้างความเสียหายโดยรอบในขณะที่เราเรายืนเก๊กเฉยๆนึกออกไหมยืนเก๊กเฉยๆนะครับ ก็สร้างความเสียหายแล้วนะผมไม่แน่ใจว่ามันมีอีกสถานะหรือเปล่าที่เป็นเป็น poison นะครับ เป็นพิษสีเขียวนะครับผมอ๋อมีมีมี rune อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เขาบอกว่ามันเป็น rune ที่ ใส่เกราะได้เหมือนกัน แล้วก็สร้างความเสียหายโดยรอบนะครับ ซึ่งผมเองก็ยังไม่เคยมีนะครับสำหรับ rune ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไว้ให้ขึ้นภาพไว้ให้นะครับซึ่ง rune ตัวนี้เหมือนว่ามันจะ หาได้จากซอมบี้นะครับที่ world แรกเลยนะโอกาสน่าจะออกยากอยู่ถ้าเกิดใครโชคดีได้นะครับผม rune ตัวนี้มาก็สามารถใส่เกราะได้เลยนะครับอาจจะใช้ เอ เอฟ เค ได้เหมือนกันนะอันนี้ก็คือวิธีการ เอ เอฟ เค ของการขุดแร่เนาะถ้าเกิดเพื่อนๆอยากขุดแร่นะครับ ก็ ลองวิธีที่ผมเนี่ยสอนไปนะครับถ้าเกิดผมพูดเร็วไป นะครับแล้วฟังไม่รู้เรื่องก็กลับไปดูใหม่นะครับ <laughs> ก็กลับไปดูใหม่เราทวนอีกทีนึงอ่ะเราเราจะสรุปอีกทีนึงนะอยาก เอ เอฟ เค ให้ได้นะครับอย่างต่ำเลยต้องมีเกราะตัวนี้นะครับไม่ไม่ใช่เกราะรูปร่างแบบนี้นะเกราะที่มีสถานะแบบนี้นะครับ radioactive นะครับเพื่อเราจะใช้ เอ เอฟ เค นะครับจะเป็นหนึ่งชิ้นนะครับหรือติดมาสองชิ้นแบบนี้ก็ได้ซึ่งผมใช้ชิ้นเดียวเนี่ยก็เอาอยู่นะครับก็เอาอยู่สำหรับการโดนมอนลุมตีนะครับ หนึ่งถึงสอง ตัวก็ได้อยู่นะครับอ่าหรือถ้าอยากฟาร์มมอนนะครับก็มีวิธีนะครับ อืมแต่อันนี้ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ถ้าเกราะไม่แข็งจริงนะเออคือแน่นอนว่ามีสถานะแล้วเนี่ยเกราะต้องแข็งจริงด้วยนะครับ สมมติว่าผมจะยืนนะครับ แบบยืนเฉยๆเลยนะ อ่ะเข้ามา ยืนเข้ามาอ่ะเดี๋ยวผมซูมเข้าหน่อยนะครับเนี่ยผมโดนลุมสามตัวนะครับ ก็ยังถือว่าเอาอยู่นะครับเนี่ยผมก็ยืนปล่อยทิ้งไว้ครับอาจจะตั้ง macro คลิกแค่ตรงนี้ครับ คลิกแค่ตรงนี้นะครับ อ่าอันนี้คือการวิธีฟาร์ม monster ครับไม่ยากครับ อืมเพราะว่าเราแค่ยืนเฉยๆนะครับหรือจะตั้งอ่ะเหวี่ยงดาบไปด้วยก็ได้ครับเหวี่ยงดาบอย่างนี้ไปด้วยก็ได้นะครับ auto click อืม ตั้งเหวี่ยงดาบ auto click อย่างนี้ไปด้วยก็ได้นะครับแต่ทีนี้มันอาจจะมีปัญหาตามมานะครับถ้าเกิดใครที่ปล่อยทิ้งไว้นานเกิน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับและเกิดปัญหากระเป๋าเต็มนะครับอันนี้อาจจะต้องมี game pass สักนิดหนึ่งนะครับเริ่มเริ่มต้องมีต้องมี game pass เลยนะ <laughs> เนี่ยต้องมี game pass auto sell นะครับสมมุติว่าผมใช้นี้แล้วกันนะครับใช้ให้ดูอ่าเดี๋ยวผมตั้งก่อน สมมุติว่าผมอยากฟาร์มจุดยอดนิยมตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมเซตก่อนนะครับ อันนี้ผมอาจจะไม่ได้สอนเซตนะ ก็คือผมจะหันหน้าแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าปล่อยทิ้งไว้แค่แบบว่า หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเนี่ย ไม่จำเป็นต้องมี auto sell ก็ได้นะครับ อืม โอเค ผมจะ ตั้งปุ๊บ นี่ไงกดคลิก ตีนะครับ อาจจะขุดสักเอ่อให้มันได้ประมาณสัก สามสิบ วิก็ได้นะครับ แต่นี่ผมอาจจะขุดแป๊บเดียวนะครับ เพื่อโชว์เป็นตัวอย่างเฉยๆ นะครับ อ่า แล้วก็ sell ยอมรับ yes นะครับ แล้วก็มาขุดต่อ นะครับทำอย่างนี้นะครับ เอาสักยี่สิบวิพอ นะครับ ไม่นาน อ่า ผมหยุดนะครับ ทีนี้ผมก็จะ ฟันนี้ปุ๊บปุ๊บ อ่า auto play เป็น เอฟ แปด นะครับ อืม ทำกับโปรแกรมไหนของเพื่อนๆก็ได้นะครับ อันนี้ผมใช้เป็น Tiny เนาะ เนี่ยเห็นไหมมันขุดนะครับ อืม มันอาจจะขุดแล้วก็ กดหยุดขายบ้างนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ อืม ขอแค่มันขุดแล้วมันแตก อ่า เห็นไหม แตกนะครับ อันนี้คือผมปล่อยเมาส์นะ ขายเองนะครับ ก็สามารถทิ้งอย่างนี้ไว้ได้เลย ห้าถึงหก ชั่วโมงนะครับ แต่ก็ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่จุดนี้เนอะอาจจะมีแบบมีบั๊กมีเคลื่อนนะครับ จากจุดที่เพื่อนๆขุดแร่อยู่บ้างนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่ะ สมมุติว่ากรณีที่มันเคลื่อนเนี่ย ส่วนใหญ่ที่ผมเจอนะ มันจะเคลื่อนมาอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยอาจจะเคลื่อนมาอยู่ เอ๊ะ แค่ชั้นนี้ครับเนี่ย เราจะโดนหินนะครับ ดันลงมาบ้างนะครับ ก็มีโอกาสมาตรงนี้ได้ ถ้าเกิดทิ้งไว้แบบ ห้าถึงหก ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ แต่ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเนี่ยไม่มีปัญหานะครับ เท่าที่ลองมานะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีปัญหาตรงไหนก็สามารถแบ่งปันนะครับ ความรู้นะครับ เพื่อที่ผมจะได้ไปแก้ไขต่อได้ผมไว้ใต้คลิปวิดีโอตรงนี้นะผมแจ้งไว้นะครับ ถ้าเกิดปัญหาตรงไหนนะคร่าวๆน่าจะเป็นประมาณนี้ ความรู้ที่ผมสามารถถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆได้นะครับ